พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 1 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ใบของพืช ส่วนใหญ่มีสีเขียว มีรูปร่างแตกต่างกัน ใบทำหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืช เรามาดูลักษณะใบของพืชกันเลยนะครับ ใบบัว มีรูปร่างกลม ใบหญ้า มีรูปร่างเรียวยาว ใบพลูด่าง มีขอบใบเรียบ ใบกุหลาบ มีขอบใบหยัก